السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ขอความสันติความเมตตาจากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการตะลุยแดนตัจวีดทางสถานีโทรทัศน์ยะตีมทีวีทีวีศรัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับ กับผมมันซูสาสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาไปถึงเวลา 6 นาฬิกาตี 5จนถึง 6 โมงเช้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ ชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั้นได้มาพบกันในทุกยามเช้าในทุกโอกาสยามเช้าดีๆแบบนี้เพื่อที่ว่าเราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอาน อ่านอย่างไรให้ชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักของวิชาตัจวีดนะครับภายใต้สโลแกน ถูกต้องไพเราะท่องจำ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ จำในที่นี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับนั่นก็คือทั้งเรื่องของความจำอายะห์แต่ละอายะห์แต่ละโองการแต่ละซูเราะห์ แล้วก็จำในเรื่องของตัจวีดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนนั้นนะครับมีความตั้งใจกันให้เต็มที่นะครับมีเนียตที่ดีมี เรียกว่าความตั้งใจความมั่นใจ นะมีหัวใจที่ต้องการที่อยากจะเพิ่มพูนความรู้ในตรงนี้นะครับเนื่องจากวิชาอัลกุรอานนั้นจะต้องแลกด้วยกับหัวใจอย่างแท้จริงนะครับนะเปิดเข้ามาผ่านมาเนี่ย นะถ้าหากว่าไม่ใจกันจริงๆก็คงจะสไลด์ผ่านกันไปเลยนะครับ แต่อัลฮัมดุลิลละห์ครับพวกเราทุกๆคนนะครับมีหัวจิตหัวใจที่มีความผูกพันนะครับกับอัลกุรอานนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่นะครับ วัดแล้วก็ ประเมินได้เลยว่า หัวใจของเรานั้นนะครับผูกพันอยู่กับอัลกุรอานนะครับอย่างแท้จริงนะครับก็ขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พระองค์ได้ทรงโปรดประทานความดีงามนะครับให้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนนะครับก็ขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ทรงเพิ่มพูนความดีเพิ่มพูนความรู้ให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเรานะครับด้วยกับนะ สนับสนุนนะเพื่อยะตีมทีวีตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ครับ 46801409331 พี่น้องที่เคารพรักใคร่ครับยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับมาร่วมกันทบทวนนะเกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอานกันนะครับในทุกยามเช้านะครับทักทายพี่น้องจากทางบ้านกันสักนิดหนึ่งนะครับบังลาติฟมีลามอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์และนักเรียนทุกๆคน <coughs> คุณเยาวเรศนะครับนะ ส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจมาให้นะครับคุณอาเซียสายวารีอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์และเพื่อนๆคุณเยาวเรศอัลฮัมดุลิลละห์ที่ยังได้หายใจ มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์กะบุลันมีใจให้กับการเรียนตลอดค่ะอาจารย์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์คุณกะริมะนะครับอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์นราธิวาสภาพและเสียงชัดเจน นะครับพี่น้องครับ รับชมจากที่ใดแจ้งการรับชมของพี่น้องได้นะครับ มาชาอัลลอฮ์ คุณอาเซียสายวารีนะรับชมจากกระบี่ภาพและเสียงชัดเจนนะครับคุณเยาวเรศอัสสลามุอะลัยกุมและเพื่อนร่วมเรียนทุกท่านนะครับคุณวาญิดาส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจมาให้นะครับคุณเยาวเรศอามีนอามีนอัลฮัมดุลิลละห์คุณริปะอาจารย์มันซูดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณกะริมะแชร์เรียบร้อยแล้วค่ะมาชาอัลลอฮ์ฝากทุกท่านแชร์ด้วยนะครับนะคุณนาฟิซะนะครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ นะ คุณซักริยามาชาอัลลอฮ์ คุณซักริยานี่ก็รับชมกันมานะครับตั้งแต่คนดู5คนนะครับนะตอนนี้เหนียวแน่นเลยทีเดียวนะยะซากุมุลลอฮุคอยรอนคุณอาลิฟสุไลมานด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาชาอัลลอฮ์นะยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับใบมันบ้านนานะครับส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจมาให้นะครับคุณอาเซีย แชร์แล้วนะครับคุณลาติฟกระบี่ภาพและเสียงชัดเจนนะคุณอาฟินัสจากยะลานะครับ จากโหนงจะโหนงนะสงขลาชัดเจนมาชาอัลลอฮ์ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับคุณซักริยานะครับมาชาอัลลอฮ์นะคุณสมเจตเตดอละนะครับนนทบุรีแน่นอนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์คุณอาลิฟสุไลมานะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับคุณ พัชรินนะครับมาชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์วะอะลัยกุมุสสลามครับคุณเยาวเรศนะครับพังงาภาพเสียงชัดเจนคุณกัสมาธรรมชูโตอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์และเพื่อนร่วมเรียนทุกท่านคุณศิรัตน์สุทธิวกุลอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามคุณกัสมานะครับส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจมาให้คุณเยาวเรศแชร์แล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์ คุณอลิฟสุไลมานคุณบยานีอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์และเพื่อนๆมาชาอัลลอฮ์คุณดารัตอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์และเพื่อนๆมาชาอัลลอฮ์ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนทบทวนอัลกุรอานกันครับ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีนإياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة ألم نشرح لك صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سورة الضحى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับแท้จริงพระดำรัสของอัลลอฮ์นั้นตรัสสมจริงเสมอเจาะประเด็นกันเลยนะครับวันนี้ ขึ้นอายะที่เท่าไหร่ครับที่5ครับผมพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับเมื่อความเดิมตอนที่แล้วนะเราได้เจาะประเด็นกันไปในอายะที่4เรียกได้ว่ายั้วเยี้ยกันเลยทีเดียวใครที่ติดตามนะครับ เราได้ทั้งสาระวิชาการในเรื่องของตัจวีดความชัดเจนความถูกต้อง แล้วก็เราก็ได้ทักษะในเรื่องของท่วงทำนองในเรื่องของเสียงด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะ พร้อมกันหรือยังครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับพร้อมกันหรือยังครับผม พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมครับขอสัก5คนครับพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมครับขอสัก5คนครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับนะพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมครับพี่น้องครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์พร้อมที่จะตะลุยกันไปด้วยกันนะครับเพราะนี่คือรายการตะลุยแดนตัจวีดนะครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะ ขณะนี้นะครับอายะที่5แล้วนะจ๊ะ ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย3 4 5ครับผมนะ5แล้วนะครับ5แล้วนะครับ5แล้วนะครับ อายะที่5แล้วนะครับ นี่อันนี้อายะที่4นะครับอันนี้อายะที่4นะ อันนี้3นะครับว่ามาวัดดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลา นะครับวะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลาและอายะที่5วะละซอฟะยุอตีกะร็อบบุกะฟะตัรฎออัลฮัมดุลิลละห์ นะเจาะประเด็นกันเลยครับ อักษรวาวฐานเกิดอยู่ที่ใด ปอปาหมายถึงริมฝีปาก ปอหูหมายถึงริมฝีปากต้องหูปากก่อนออกเสียงพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับนี่คือรหัสตัจวีดครับผม มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ นะมาชาอัลลอฮ์ วาวฟัตฮะว่าจะเป็นสระใดก็ตามนะครับจะว่าจะวีจะวูก่อนที่จะ ออกเสียงตัวเราจะต้องมีการหูปาก นะครับเขาจึงจัดอักษรวาวตัวนี้นะครับฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับ ลามฟะทะละฐานเกิดอยู่ที่ปลกงปลายลิ้นจรดกลางเหงือกหรือเพดานปากด้านบน ปลกง บอกได้เลยนะครับว่า เรื่องของรหัสตัจวีดนี้นะครับต้องเปิดใจรับอย่างแท้จริงเลยนะครับ เปิดใจรับอย่างแท้จริงเลยนะครับ รหัสตัจวีดก็ไม่ใช่อะไรครับก็คือการบอกฐานเกิดนั่นแหละครับ นะการบอกฐานเกิดนั่นแหละครับนะไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันคือฐานเกิด นะครับอันนี้ช่วยในการอะไรครับในการอธิบาย นะครับไม่ต้องมาเขียน เป็นภาษาไทยแบบเต็มๆปลายลิ้นจรดกลางเหงือกมันยาวเกินไป นะครับถามว่า รหัสตัจวีดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปตอบคำถามนะครับกับ คณาจารย์ท่านอื่นที่เขาสอนตัจวีดได้หรือไม่ได้ครับผม เราก็ไม่ต้องบอกรหัสเราบอกฐานเกิดมาเลยอย่างเช่นลามฐานเกิดอยู่ที่ใดเราคิดในใจเป็นรหัสปลกงอปลายลิ้นจรดกลางเหงือกครับ ก็ตอบไปนี่สบายมากเลยนะครับลามฟะทะละกระดกลิ้นขึ้นไปนะครับสบายสบายมาก ต่อไปครับซาฟะ ซาฟะ เจาะประเด็นฐานเกิดก่อนตัวซีนฐานเกิดอยู่ที่ชอลอชอลอหมายถึงอะไรครับช่องลิ้นมีลักษณะอะไรครับพอพานพ่นลม เอาลักษณะเด่นๆไม่ต้องนำลักษณะมาหลากหลายเยอะแยะนะครับชอลอช่องลิ้นช่องลิ้นพอพานพ่นลม ไม่ใช่พอลอมอนะเอาพอเฉยๆนะครับเพราะเดี๋ยวงงนะครับนะเดี๋ยวงงนะครับชอลอพอช่องลิ้นพ่นลมนะครับนะ และตรงนี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับในคำว่าซาฟามีลักษณะอะไรเกิดขึ้น ซาฟามีสิฟัตอะไรเกิดขึ้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ สิฟัตนี้เรียกว่าอะไรครับผม สิฟัตนี้เรียกว่าลีนครับคุณสมจิตเตดอเลาะนะครับมาชาอัลลอฮ์เห็นไหมตอบมาก่อนเพื่อนเลยนะครับตามมาด้วยกับคุณอาเซียสายวารีนอนหนูสีชมพูลีนุนอ่อนนุ่มอักษรเวาในที่นี้มีสระสุกูลก่อนหน้ามันมีสระฟะทะวะลาซาฟะวะลาซาฟะนะครับเราจะไม่อ่านกระชากเป็นวะลาซาฟะวะลาซาฟะวะลาซาฟะยกเสียงโยงเสียงให้ดีนะครับนั่นคืออะไรครับลีนุนอ่อนนุ่มนะครับ ต่อไปครับตัวฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากเช่นเดียวกันพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับอักษรฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากโดยใช้อุปกรณ์การสัมผัสกันอยู่สองส่วนด้วยกันนั่นก็คือฟันบน นะครับกับ ริมฝีปากล่างด้านในนะครับเพราะฉะนั้นรหัสตัจวีดก็คืออะไรครับปอพอหมายถึงริมฝีปากพ่นลมพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ พอบอกว่าริมฝีปากพ่นลมเราก็ต้องรู้กรรมวิธีของเขาก่อนนะครับคุณละติฟมีล่าบอกว่าปอพอหมายถึงฟันบนแตะริมฝีปากล่างที่เปียกด้านในนะที่ผู้หญิงทาลิปสติกไม่ติดนะหรือทาลิปสติกไม่ถึง นะครับริมฝีปากด้านในแหละฟันบนนั่นแหละครับมาแตะที่ริมฝีปากด้านในพร้อมทั้งมีการอะไรครับ มีการ <coughs> พ่นลมออกมา ฟะ ฟะ นะพี่น้องออกเสียงตามไปด้วยนะพี่น้องก็จะอะไรครับได้ในเรื่องของทักษะในตรงนี้ด้วยนะครับวะลาซาฟะวะลาซาฟะวะลาซาฟะ ฟะ ฟะโอเคนะครับ วะลาซาฟะยุอตียุอตี โดยเฉพาะคำนี้นะครับ ยาดอมมายูไปเจอกับอักษรไอน์นะครับเจาะประเด็นกันทีละตัวกันก่อนนะครับอักษรยาฐานเกิดอยู่ที่กอลอกลางลิ้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับกอลอกลางลิ้น นะ ส่วนอักษรไอน์ฐานเกิดอยู่ที่กอคอกลางลำคอกอเหมือนกันนะแต่กอกันคนละแบบกอคอกับกอลอ นะครับกลางลำคอกับกลางลิ้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย นะ กลางลำคอกับกลางลิ้นนะคนละส่วนนะ สำคัญก็คืออะไรครับ อักษรยาดอมมายูไปแตะอีนฐานเกิดอยู่ลำคอยู ยู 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 นะครับอย่าไปยัว อย่าไปเปิดปากอย่างนั้นนะยัว นะ ยาดมมายัวยาดมมายูไปเจออีนยู นะครับเขาเรียกว่ารักษาสระดอมมาที่จะต้องหูปากในจังหวะแรกให้ได้ยูแล้วก็อักษรอีนอยู่ที่ลำคออย่าเพิ่งรีบไปเผยอปากเป็นยัว ยัววะลาซาฟะยัว ยัว วะลาซาฟะยู ยูก่อนแล้วก็ไปตีอักษรอีนวะลาซาฟะยู ยูและให้อีนไปอยู่ที่ลำคอ ในจังหวะที่สอง นะครับโอเคนะครับมาชาอัลลอฮ์ต่อไปตัวต่อครับตัวต่อปอยาตี ปอยาตี นะครับ เจาะประเด็นตัวต่อปลอคอฟอปลายลิ้นจรดโคนฟันพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ปลายลิ้นจรดโคนฟันปลอคอฟอ ปลายลิ้นจรดโคนฟัน ปลายลิ้นจรดโคนฟันมีลักษณะผอพึ่ง มีลักษณะออ่างแผงด้วยอ้วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนาเลยนะเนี่ย หนาๆเลยนะครับ ตัวต่อตี ตีมีความหนาในลักษณะของสระกัสเราะห์นะ เรียกได้ว่าหนาไม่ได้เยอะมากจนซะเต็มแม็กเลยนะครับเต็มคาราเบลนี่ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเรามาใส่ซะเต็มแม็กเลยนะพอบอกว่าอะไรนะพอบอกว่าเป็นอักษรเสียงหนานะครับวะลาซาฟะยุตี ตีไอ้นี่ก็หนักเกินไปนะครับเอาเบาๆพอเบาๆพอดีพอดีนะเนี่ยควบคุมสระกัสรอด้วย วะลาซาฟะยุตี ตีกะตีกะไม่ตี อย่างนี้เยอะเกินไปนะ วะลาซาฟะยุตีกะ ตีกะนะให้มันมีความหนาอยู่บ้างนะครับตัวกราฟครับฐานเกิดอยู่ที่คอลอพอ คอลอโคนลิ้นพอพานมีการอะไรการพ่นลมพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ก็พ่นลมแบบอะไรด้วยเนี่ยวงเล็บแน่นนั่นเองนะครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ ทำงานไปฟังไปไม่มีปัญหาครับหมอดามาชาอัลลอฮ์ ลอคอคอลอ คอลอไม่ใช่ลอคอนะจ๊ะ นะถ้าลอคอเนี่ยนะครับล่างสุดของลำคอลึกสุดของลำคอไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าลอคอพอนั่นก็คืออักษรฮาใหญ่นะลึกสุดของลำคอพ่นลมนั่นคือฮาใหญ่นะแต่คอลอพอนั่นก็คืออะไรครับโคนลิ้นพ่นลมนั่นก็คือตัวกาฟนั่นเองนะครับนะพ่นลมแบบนั้นกะกีกู วะลาซาฟะยุอตีกะร็อบบุกะร็อบบุกะร็อบบุกะอักษรรอนะครับมีความเกี่ยวพันกับสระฟาตฮะเพราะฉะนั้นรอนี้รอหนานั่นเองร็อบบุกะไปเจอกับอักษรบานะครับอัดแน่นเข้าไปมีสระชัดดาด้วยร็อบบุกะร็อบบุกะมีจังหวะการควบแน่นนะครับตัวรอปลอกงอ ปลอกงอและรอเรือ ปลายลิ้นจรดกลางเหงือกรัวอักษรรอนะครับร็อบบุกะฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปาก นะฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากตัวบานะมีการอัดแน่นชิดนะ มุมกินตัวนี้นะครับมีการอะไรครับมีการเน้นแบบธรรมดารอบบุกะอักษรกาฟนะครับเจาะประเด็นกันไปแล้ว นะเราโยงมานี่เลยมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ฟาเราก็เจาะประเด็นกันไปแล้วโยงมานี่เลยเอาละฮะ เริ่มยัวเยียแล้วนะเริ่มยัวเยียแล้วนะครับตัวตาเจ้าตัวตาปลายลิ้นจรดโคนฟัน ตัวตาปลายลิ้นจรดโคนฟันพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับเป็นอักษรที่พ่นลมปลคฟปลคฟพอพานมีการพ่นลมอัลฮัมดุลิลลาห์และรอนี้นะครับมีความเกี่ยวพันกับสระฟัตฮะรอตายก่อนรอตายมีสระฟัตฮะเพราะฉะนั้นรอนี้รอหนานะครับโยงมานี่เลยครับตัวรออัลฮัมดุลิลลาห์ แล้วก็ตัวบอสพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับฐานเกิดอยู่ที่ขอรอเรียกได้ว่ายศเยอะนะติดยศเยอะๆเลยนะครับขอรอหมายถึงข้างลิ้นมีลักษณะพอพึ่งแผลง นะมีลักษณะออ่าง มีลักษณะออืออืดด้วยนะครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับข้างลิ้นแผงอ้วนอืดนะครับนี่คือตัวบอสบอ บอให้รู้ลักษณะด้วย รู้ฐานเกิดแล้วรู้ลักษณะด้วยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับนะ
ولسوف يعطيك ربك فترضى فترضى
เห็นไหมครับนะตัวบอตัวนั้นนะครับมัดตอบีอีรัสมีนะครับ ตอบีอีรัสมีสองฮารกัตนะครับยังไม่มีอะไรมาควบคุมให้อ่านยาว แต่ถ้าหากอ่านต่อเนื่องนะครับวะซอน ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجد เป็นมัดยาอิสนะฮะถ้าอ่านต่อในอายะต่อไป นะครับ จอบอหมายถึงอะไรเอ่ยคุณอาเซียจอบอจบโอเคนะครับผมจบก็ได้ <laughs> รหัสใหม่ครับผม มาชาอัลลอฮ์ เป็นยิม2 4 5ใช่ไหมมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ทบทวนครับ3เที่ยว ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله العظيم ใครมาจังหวะนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสารมึนแน่นอนพี่น้องครับโยเยกันไปเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิชาตัจวีดนะครับเอาละครับพี่น้องครับช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาจารย์ไปละหมาดซุบฮีกันก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่2ของรายการของเราในช่วงเปิดสายช่วงนี้ขอเชิญทีมงานครับ โอเคครับ เจอกันช่วง2